ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูแต้วนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เราขึ้นบทที่ สาม เรื่องทศนิยมนะคะ เราจะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมกันค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน จะได้ค่าของเศษเป็นทศนิยม และจำนวนตำแหน่งของทศนิยมจะเท่ากับจำนวนเลขศูนย์ของตัวส่วน เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ จากภาพจะมีทั้งหมด สิบ ช่องนะคะ และระบายสีไป ห้า ช่อง จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ ห้า ส่วน สิบ ค่ะ และเราจะเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เราต้องนำตัวเศษมาใส่ก่อนนะคะ นั่นก็คือเลข ห้า นะคะ แล้วกลับไปดูที่ตัวส่วนก่อน ส่วนคือส่วน สิบ มีศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ จะได้เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ซึ่งเลข ห้า มีแล้ว หนึ่งตัว เราก็ใส่จุดทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ แล้วเพิ่มศูนย์ไปอีก หนึ่งตัวค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีทั้งหมด สิบ ช่องเช่นเดียวกัน และระบายสีไป เจ็ด ช่องนะคะ จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ เจ็ด ส่วน สิบ ค่ะ และจะเขียนเป็นทศนิยมได้ นำตัวเศษมาใส่ก่อนนะคะ เลข เจ็ด ค่ะ แล้วก็ดูที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนคือส่วน สิบ มีศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ จะได้เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง เจ็ด มีแล้ว หนึ่งตัวก็ใส่จุดทางด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ แล้วเพิ่มศูนย์ หนึ่งตัว อ่านว่านะคะ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ จากภาพมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง ระบายสีไป สามสิบเจ็ด ช่อง จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ และจะเขียนเป็นทศนิยมได้ นำตัวเศษมาเขียนก่อนนะคะ นั่นก็คือเลข สามสิบเจ็ด นั่นเอง และกลับไปพิจารณาที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนคือ หนึ่งร้อย นะคะ มีศูนย์ สองตัว เราก็มาดูที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ สามสิบเจ็ด มีแล้ว สองตัวนั่นเอง เราก็ใส่จุดทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ แล้วเพิ่มศูนย์อีกหนึ่งตัวค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดสามเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ จากภาพมี หนึ่งร้อย ช่องเช่นเดียวกัน ระบายไปแล้ว แปดสิบ ช่องนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง เขียนเป็นทศนิยมได้ นำตัวเศษมาใส่ค่ะ นั่นก็คือเลข แปดสิบ นะคะ แล้วพิจารณาที่ตัวส่วน ตัวส่วนคือ หนึ่งร้อย มีศูนย์ สองตัว จะได้เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ซึ่ง แปดสิบ มีแล้ว สอง ตัว เราก็ใส่จุดทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ แล้วเพิ่มศูนย์อีกหนึ่งตัวค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะ จากภาพมีทั้งหมด หนึ่งพัน ช่อง ระบายสีไป สิบสอง ช่อง จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่คะ เศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นำ สิบสอง มาใส่ก่อนนะคะ แล้วกลับไปดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนคือ หนึ่งพัน มีศูนย์ทั้งหมด สาม ตัวนั่นเองนะคะ จะได้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง แต่ สิบสอง มีกี่ตัวคะ สอง ตัวเท่านั้น ทำอย่างไรให้เป็น สาม เติมศูนย์ทางด้านซ้ายมือไปนะคะ ครบแล้ว สาม ตัวก็ใส่จุดค่ะ แล้วเติมศูนย์อีกหนึ่งตัวค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งพัน ช่องเช่นเดียวกันค่ะ และระบายสีไป หกสิบสาม ช่องนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ หกสิบสาม ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ เขียนเป็นทศนิยมได้ นำตัวเศษมาใส่ค่ะ คือ หกสิบสาม ค่ะ แล้วดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนคือ หนึ่งพัน มีศูนย์ทั้งหมด สาม ตัว จะเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง แต่ หกสิบสาม เรามีเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ ทำอย่างไรให้เป็น สาม คะ ใช่แล้วค่ะ เติมศูนย์ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วใส่จุด เพิ่มศูนย์อีกหนึ่งตัวค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นั่นเองค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ห้า จำนวน ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ห้า จำนวน และทศนิยม สาม ตำแหน่ง ห้า จำนวน ครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เราก็เขียนก่อนทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ก็ใส่ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูยกตัวอย่างให้นะคะ เศษ หนึ่ง ส่วนสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะ ไม่ยากเลย หากนักเรียนมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถสอบถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ